วันนี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ ที่เราจะมาเจาะลึกกัน คือมันเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงสองอย่างที่ดูเหมือนจะอยู่คนละเรื่องกันเลยนะ
ค่ะ
อย่างแรกคือเรื่องข้างในตัวเรามากๆ อย่างการนอนหลับลึก หรือการทำใจให้เป็นกลาง กับอีกอย่างคือผลลัพธ์ภายนอกที่มันสเกลใหญ่มาก ตั้งแต่เรื่องสุขภาพ การเงิน ไปจนถึงโครงสร้างสังคมเลย
ใช่เลยค่ะ แนวคิดที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะ มันการสังเคราะห์ที่น่าสนใจมากๆ คือเอาภูมิปัญญาจากคัมภีร์พุทธศาสนา ดั้งเดิม ที่ว่าด้วยการฝึกจิต
ครับ
เอามาผสมกับกรอบความคิดสมัยใหม่ที่เรียกว่าคานุสนันพองปนาโมเดล ซึ่งเขาพยายามจะถอดรหัสว่าพลังของจิตมันทำงานยังไงในโลกยุคนี้ แล้วก็มีการใช้คำศัพท์เฉพาะตัวที่ฟังแล้วอาจจะเอ๊ะนิดนึง อย่างคำว่าระบบอาถรรพ์ control
โอ้โห แค่ชื่อก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ อาถรรพ์ control เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ เรามาลองแกะรอยโมเดลนี้กันดูดีกว่าครับว่าไอเดียที่ว่าความสงบข้างในของคนคนหนึ่งเนี่ยจะสั่นสะเทือนไปถึงโครงสร้างสังคมได้จริง ๆ มันมีกลไกความคิดเบื้องหลังยังไง เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่จุดที่ใกล้ตัวที่สุดกันก่อนเลย ในแหล่งข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาเริ่มต้นจากเรื่องพื้นฐานมากๆของชีวิตเลยนะ คือการนอนหลับลึกหรือ deep sleep
ค่ะ
ซึ่งทางวิทยาศาสตร์ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่า เป็นช่วงที่ร่างกายซ่อมตัวเองได้ดีที่สุด growth hormone ก็หลั่ง สมองก็ได้เหมือนล้างของเสีย ระบบประสาทก็ได้ฟื้นฟู
อืเป็นพื้นฐานของสุขภาพที่ดีเลย
ใช่ครับ
และจุดนี้เองค่ะที่โมเดลนี้เขาเชื่อมโยงเข้ากับหลักการแกนกลางที่พูดถึงซ้ำๆเลย เป็นประโยคสำคัญที่ว่า เหตุคือความเป็นกลางทางอารมณ์และความคิด ผลคือศีล สมาธิและปัญญา
อ๋อ ปกติเราจะได้ยินให้เริ่มที่ศีลสมาธิปัญญาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่โมเดลนี้บอกว่านั่นคือผล
ถูกต้องค่ะ เขาบอกว่าเหตุที่แท้จริงที่มากก่อนหน้านั้นเลยนะ คือความเป็นกลางของจิตใจ
หมายความว่าถ้าเราทำเหตุให้ถูก คือทำใจให้เป็นกลางๆ ไม่ฟุ้งซ่าน ผลอย่างเช่นสมาธิก็จะตามมาเอง แล้วการนอนหลับลึกก็เป็นหนึ่งในผลลัพธ์นั้นด้วย
ใช่เลยค่ะ การทำจิตใจให้สงบ เป็นกลางก่อนนอน อย่างเช่นการกำหนดลมหายใจยาวๆ แบบอานาปานสติ หรือการใช้อุเบกขาในพรหมวิหารสี่
ครับ
เพื่อวางเฉยกับเรื่องที่กังวล มันคือการลด noise หรือคลื่นรบกวนในสมองเรา พอคลื่นสมองสงบ มันก็จะเข้าสู่การหลับลึกได้ง่ายขึ้น
พอพูดถึงสภาวะจิตที่ละเอียดขึ้นเนี่ย มันก็มีอีกระดับหนึ่งที่คนมักจะพูดถึงกัน คือฌานสมาบัติ แล้วการนอนหลับลึกที่เราคุยกันอยู่ มันต่างจากสภาวะนั้นยังไงครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคเขาอธิบายไว้ชัดเจนเลย คือทั้งสองอย่างเป็นสภาวะที่จิตละเอียดเหมือนกันนะ แต่มีจุดต่างที่สำคัญมากคือ การหลับลึกเนี่ย จิตจะละเอียดแต่ไม่รู้ตัว
อ๋อ ไม่รู้ตัว
ค่ะ แต่ถ้าเป็นฌานสมาบัติ จิตจะละเอียดกว่า แล้วก็รู้ตัวอยู่ตลอดเวลา
เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าการหลับลึกเป็นโหมดซ่อมบำรุงอัตโนมัติของร่างกายกับสมอง
อืม เปรียบเทียบได้เห็นภาพมาก
แต่ฌานสมาบัติคือการเข้าไป tune up หรืออัปเกรดระบบของจิตโดยตรง แบบที่เราควบคุมได้
ใช่ค่ะ มันคือการไต่ระดับของสภาวะจิตที่ฝึกฝนแล้วก็พัฒนาขึ้นไปได้
โอเคครับ พอเรามีฐานที่แข็งแรงจากการนอนหลับลึกแล้วเนี่ย พลังงานที่ได้มาดูเหมือนจะถูกเอาไปต่อยอดในสิ่งที่โมเดลนี้เรียกว่าอาถรรพ์คอนโทรล ชื่อนี้ฟังดูขลังมากเลย ตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ ใช่เรื่องไสยศาสตร์อะไรแบบนั้นหรือเปล่า
ไม่ใช่เลยค่ะ ในคัมภีร์โลกาธิบดีซึ่งเป็นหนึ่งในแหล่งข้อมูลของเราเนี่ยนะคะ เขาอธิบายว่ามันไม่ใช่เวทมนต์แต่เป็นระบบจัดระเบียบพลังงานและเหตุปัจจัยภายในตนเอง
ระบบจัดระเบียบ
ค่ะ จนมันเกิดเป็นแรงดึงดูดที่คล้ายๆกับ Field Effect หรือสนามพลังที่ส่งผลต่อเหตุการณ์รอบตัวเรา ซึ่งหัวใจของระบบนี้ก็คือการสร้างความบริสุทธิ์
คำว่าความบริสุทธิ์นี่ก็อีกคำหนึ่งนะครับ ฟังดูอาจจะมีความหมายในเชิงศีลธรรม แต่ในบริบทนี้มันน่าจะมีความหมายเชิงเทคนิคมากกว่า
ถูกต้องเลยค่ะ ความบริสุทธิ์ในที่นี้หมายถึงความสะอาดของระบบเหตุปัจจัยภายในจิต หรือถ้าจะให้เปรียบเทียบกับยุคนี้นะคะ มันอาจจะเหมือนค่า signal to noise ratio
อ๋อ สัญญาณรบกวน
ใช่ค่ะ ยิ่งจิตของเรามี noise หรือเสียงรบกวนจากความกลัว ความกังวล ความอยาก น้อยเท่าไหร่ signal หรือเจตนาที่แท้จริงของเราก็ยิ่งชัดเจนแล้วก็ทรงพลังมากขึ้นเท่านั้น เหมือนการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยโค้ดที่มันสะอาด ไม่มีบั๊กโปรแกรมก็จะทำงานได้แม่นยำไม่พลาด
เป็นการเปรียบเทียบที่เข้าใจง่ายมากครับ พอพูดถึงเรื่องสัญญาณที่ไม่มี noise มันทำให้นึกถึงการตัดสินใจในชีวิตประจำวันเลยนะ เวลาที่ใจเราวุ่นวาย มีเรื่องกังวลเยอะๆ การตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ยังพลาดได้ง่ายเลย นี่คือสิ่งที่โมเดลนี้กำลังพูดถึงในสเกลที่ใหญ่ขึ้น ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ และมันส่งผลโดยตรงมาก ๆ ในแหล่งข้อมูลมีอุปมาไว้อีกอย่างว่า จิตเหมือนเครื่องส่งสัญญาณ ความบริสุทธิ์คือคุณภาพของสัญญาณ สมาธิคือความแรงของคลื่น และปัญญาคือการเลือกทิศทางที่จะส่งสัญญาณ
ครบองค์ประกอบเลย
ด้านการเงิน
โอ้โห นี่คือผลกระทบที่จับต้องได้โดยตรงเลยนะ
ใช่ค่ะ
จากเรื่องส่วนตัวขยายไปเรื่องการเงิน แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปเรื่องที่ใหญ่ขึ้นไปอีก คือเรื่องโครงสร้างสังคม ในแหล่งข้อมูลมีแผนภาพความรู้สึกนึกคิด 4 ชั้นที่น่าสนใจมากครับ ชั้นที่ 1 โวหาร คือถูกครอบงำด้วยคำพูด ชั้น 2 ตรรกะ ถูกจำกัดด้วยเหตุผล ชั้น 3 ปรัชญา ใช้เหตุผลเพื่อประโยชน์ตัวเอง และชั้นที่ 4 ที่ดูจะอยู่เหนือกว่าชั้นอื่นๆ ก็คือพรหมวิหาร ที่มีความไม่ข้องเกี่ยวเป็นอาวุธ
แผนภาพนี้ล่ะค่ะที่เป็นกุญแจนำเราไปสู่แนวคิดเรื่อง Dark Empath ในโมเดลนี้นะคะไม่ได้หมายถึงคนมีพลังจิตจะชั่วร้ายอะไรแบบนั้น แต่หมายถึงกลุ่มชนชั้นปกครองที่ใช้เครื่องมือใน 3 ชั้นแรกคือ ใช้โวหาร ใช้ตรรกะ ใช้ปรัชญา และวาทศิลป์
ครับ
เพื่อสร้างระบบสังคมที่บีบคั้นทำให้คนเต็มไปด้วยความเร่งรีบ การแข่งขัน ภาระหนี้สิน และความหวั่นไหวทางอารมณ์ ตลอดเวลา
เดี๋ยวนะครับ นี่เป็นประเด็นที่หนักมากเลยนะ หมายความว่าความเครียด ความกดดัน หรือหนี้สินที่คนจำนวนมากรู้สึก ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นคุณสมบัติของระบบที่ถูกออกแบบมาเหรอครับ เพื่อให้คนเราอ่อนแอลงจากข้างใน เพื่อให้ปกครองง่ายขึ้น อย่างนั้นเหรอครับ
ตามโมเดลนี้อธิบายไว้แบบนั้นเลยค่ะ เป้าหมายของระบบนี้คือทำให้ผู้คนอ่อนแอทางจิตวิญญาณ ไม่สามารถสร้างความเป็นกลางภายในตัวเองได้ เพราะคนเราขาดกำลังภายใน ก็จะถูกควบคุมได้ง่าย
มีจุดหนึ่งที่ผมว่าน่ากลัวมาก คือแหล่งข้อมูลบอกว่า ระบบพวกนี้จงใจบิดเบือนคำสอนทางศาสนาด้วย โดยสอนให้คนเอาผลมาเป็นเหตุ คือบอกให้เริ่มที่ศีล สมาธิ ปัญญา ซึ่งมันฝืนธรรมชาติ
อืม
พอทำไม่ได้ก็ท้อไปเอง และยังจงใจสร้างสภาวะแวดล้อมที่ทำให้คนนอนไม่หลับลึก เพื่อตัดกำลังภายในไปโดยปริยาย
ใช่ค่ะ นั่นคือกลไกของฝั่ง Dark Empath แต่ในทางตรงกันข้ามก็มีขั้วตรงข้ามที่เรียกว่า Super Empath ซึ่งก็คือผู้ที่เข้าถึงจิตในชั้นที่ 4 หรือพรหมวิหารธรรมได้ พลังแห่งความเป็นกลางและความบริสุทธิ์ของคนกลุ่มนี้ จะทำงานเหมือนกระจกอาถรรพ์สะท้อนกรรมโดยธรรมชาติค่ะ
กระจกอาถรรพ์ เหมือนกับว่าถ้าคุณสร้างบ้านทั้งหลัง บนฐานที่มันบิดเบี้ยว พอมีแรงสะเทือนนิดเดียว บ้านมันก็จะพังลงมาทับตัวเองอย่างนั้นหรือเปล่าครับ โดยที่แรงสะเทือนนั้นมาจากความสงบของคนอื่น
เป็นการเปรียบเทียบที่แม่นยำมากค่ะ เจตนาที่ไม่ดีของผู้ควบคุมจะถูกสะท้อนกลับไปทำลายระบบของพวกเขาเองโดยอัตโนมัติ เหมือนกรณีของพระพุทธเจ้าที่เป็น Super Empath ความบริสุทธิ์และความเป็นกลางของท่าน สะท้อนกรรมของพระเทวทัตซึ่งเป็น Dark Empath กลับไปทำร้ายตัวพระเทวทัตเอง
โดยที่พระพุทธเจ้าไม่ต้องทำอะไรเลย
ใช่ค่ะ
ฟังดูแล้วระบบของฝ่าย Dark Empath นี่ ลงทุนมหาศาลและซับซ้อนมากนะครับ ทั้งสร้างระบบเศรษฐกิจที่บีบคั้น ทั้งบิดเบือนคำสอนแล้ว ทางแก้เกมตามแนวคิดนี่คืออะไรครับ ดูเหมือนจะยากมากที่จะไปต่อกรกับระบบที่มันใหญ่ขนาดนี้
และนี่คือจุดที่น่าทึ่งที่สุดของการคุยกันวันนี้เลยค่ะ เพราะคำตอบที่แหล่งข้อมูลเสนอนั้น เรียบง่ายอย่างไม่น่าเชื่อ ทางแก้เกมที่ลงทุนน้อยที่สุด แต่มีประสิทธิภาพสูงสุดก็คือ การทำให้ผู้คนส่วนใหญ่ในสังคมสามารถหลับลึกได้ทุกวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ แค่นั้นเลยเหรอครับ หลังจากที่เราคุยกันเรื่องสนามพลังจิต โครงสร้างการควบคุมที่ซับซ้อน แล้วคำตอบสุดท้ายที่จะล้มระบบทั้งหมดนี้ได้คือแค่การนอนเหรอครับ ฟังดูง่ายจนไม่น่าเชื่อเลย เหมือนเป็นมุกตลกที่ลึกซึ้งมาก
ใช่ค่ะ ฟังดูง่ายจนน่าตกใจ แต่กลไกของมันเป็นอย่างนี้ค่ะ เมื่อมวลชนสามารถหลับลึกได้เป็นปกติวิสัย มันจะทำให้เกิดความเป็นกลางทางอารมณ์และความคิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ
อ๋อ
ซึ่งจะไปสร้างสิ่งที่เรียกว่ากำลังภายใน หรืออาถรรพ์ control ในระดับบุคคล และเมื่อคนจำนวนมากในสังคมมีสภาวะนี้พร้อม ๆ กัน มันจะก่อตัวขึ้นเป็นสนามพลังของมวลชน ที่ทำหน้าที่เหมือนกระจกสะท้อนกำบาลยักษ์ๆเลย
หมายความว่าเจตนาครอบงำต่างๆ ที่ฝ่าย Dark Empath ส่งออกมา ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความกลัว ความโลภหรือความแตกแยก จะถูกสนามพลังของมวลชนที่สงบนิ่งและเป็นกลางนี้ สะท้อนกลับไปทำให้ระบบของพวกเขาเกิดความขัดแย้ง แล้วก็ทำลายล้างกันเองอย่างนั้นหรือครับ
ถูกต้องทั้งหมดเลยค่ะ เป็นเหมือนการปล่อยให้พวกเขาทำลายกันเอง เพราะเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ของพวกเขาถูกสะท้อนกลับไปหาตัวเอง นี่คือกลยุทธ์ในเชิงเศรษฐศาสตร์ที่น่าทึ่งมาก คือลงทุนน้อยที่สุด แค่ให้ความรู้เรื่องการนอนหลับลึก
ครับ
แต่กลับมีพลังทำลายล้างระบบที่อีกฝ่ายลงทุนไปมหาศาลได้
ฟังดูเหมือนเป็นทางออกในอุดมคติมากเลยนะครับ แต่ในความเป็นจริง การจะทำให้คนส่วนใหญ่หันมาใส่ใจเรื่องการนอนหลับลึกพร้อม ๆ กัน มันจะเป็นไปได้จริงเหรอครับ ในเมื่อระบบของ Dark Empath ที่ว่าก็คอยขัดขวางอยู่ตลอดเวลา
เป็นคำถามที่สำคัญค่ะ โมเดลนี้ไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดขึ้นในวันเดียว แต่มันเป็นกระบวนการที่ค่อยๆ เกิดขึ้นเหมือนแรงกระเพื่อม และมันไม่ต้องใช้คนทั้งหมดนะคะ แค่คนส่วนใหญ่ หรือมวลชนที่มีนัยยะสำคัญ เมื่อสนามพลังนี้ก่อตัวขึ้น มันจะทำหน้าที่อีกอย่างหนึ่งคือ ค่อยๆ คัดกรองผู้นำแบบ Dark Empath ออกไปโดยธรรมชาติ
อ๋อ
และในขณะเดียวกันก็จะผลักดันให้ผู้นำแบบ Super Empath หรือผู้ที่มีความเป็นกลางมองประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ขึ้นมามีบทบาทแทน ซึ่งจะนำพาสังคมไปสู่ความสงบสุข หรือที่ในแหล่งข้อมูลเรียกว่ายุคศรีวิไล
เป็นการปูทางไปสู่ยุคพระศรีอริยเมตไตรในอนาคต
ใช่ค่ะ
วันนี้เราเดินทางกันมาไกลมากจริง ๆ ครับ จากจุดที่เล็กที่สุดอย่างการนอนบนหมอนของเรา ไปสู่ความเป็นกลางภายใน ขยายผลไปสู่การตัดสินใจทางการเงิน และไปจบที่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจในสังคม ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนถูกร้อยเรียงกลับมาที่แก่นความคิดเดียวคือ ความเป็นกลางทางอารมณ์ และความคิด คือเหตุที่แท้จริงของผลลัพธ์ที่ดีทั้งปวง
ใช่แล้วค่ะ และก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้นะคะ อยากจะทิ้งท้ายด้วยข้อคิดที่ต่อยอดมาจากแหล่งข้อมูลของเรา เพื่อให้ได้ไตร่ตรองกันต่อ โมเดลนี้กำลังเสนอว่า การเปลี่ยนแปลงสังคมครั้งใหญ่อาจไม่ได้เริ่มต้นจากการปฏิวัติภายนอก แต่เป็นการปฏิวัติจากภายในที่เกิดขึ้นอย่างเงียบๆทุกคืนบนหมอนของแต่ละคน จะเป็นไปได้หรือไม่ว่า การกระทำทางการเมืองที่ลึกซึ้งที่สุด อาจเพียงการเรียนรู้ที่จะนอนหลับให้สนิท